สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Eing Vapes ครับผม กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ ในวันนี้หลังจากท้ายคลิปที่แล้วเรามาต่อกันที่ อะตอมหนึ่งตัวที่เป็นอะตอมยอดฮิต กะใครหลายๆคนแล้วก็หาซื้อง่ายกับ Dead Rabbit V สอง ครับผม นี่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นงานแท้ครับผม ราคาในตลาดตอนนี้น่าจะหลัก เก้าร้อย ต้นๆจนถึงพัน นิดๆครับผมประมาณนี้แล้วแต่หาร้านซื้อได้ครับผม อ่านี่ครับ รีวิวจากผู้บริโภคเหมือนเดิมครับผมมีการใช้งานแล้วแล้วก็มาบอกต่อกันนี่ครับผมอ่ามาดูรอบกล่องกันก่อน อ่าสีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสีโกครับ Color Gold Dead Rabbit V สอง ครับผม แบรนด์ Hair Wave ครับผมนี่สามารถเช็ค คิว อาร์ Code แล้วก็ Serial ขูดดูได้เลยตัวนี้ มาดูด้านหลังกล่องครับ อุปกรณ์ที่ให้มาครับ นี่อุปกรณ์ที่ให้มา ก็จะมีตัว Dead Rabbit หนึ่งตัวครับ เป็นครบชุดก็คือพวกนี้ก็จะเป็นพวก ที่ประกอบกันเป็นได้หนึ่งตัวก็พวกหัวฝาบนนะครับผมตัว แท่นข้างล่างตัวกลางครับห้องเครื่องครับผมแล้วก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้สองตัวเป็น spare part แปดหนึ่งศูนย์ diff ครับผม diff แล้วก็ห้าหนึ่งศูนย์อะแดปเตอร์ครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ ให้มาหนึ่งอันแล้วก็ user manual ครับผม อ่ะเข้าไปดูในกล่องกันเลยดีกว่า อืม นี่ครับผมในกล่องสีทองสวยมาก มาดูอุปกรณ์ในกล่องก่อนนะครับ อุปกรณ์ในกล่องที่ให้มาก็จะมี ชุด น็อตอ่าชุด เครื่องมือก็จะมีหกเหลี่ยมเบอร์เล็กกับเบอร์ใหญ่ครับแล้วก็ไขควงปากแบนแกะค่อนข้างดี ก็จะมีนี่ ปึ๊บก็จะมี O-ring สำรอง O-ring ต่างๆนี่ฮะ O-ring กันรั่วซึมของตัว อะตอม O-ring แล้วก็ diff อะแดปเตอร์ครับผม ก็จะมีน็อต น็อตแท่นสำรองเผื่อหาย มีมาให้สี่ตัวแล้วก็น็อต แกนน็อตแกนตัวนี้เป็นน็อตแกนสำหรับ บุหรี่ไฟฟ้าตัวหนึ่งที่แบบเป็นแบบกดที่เขาเรียกกันนะเป็นแบบกด เป็นแบบตัวปั๊มน้ำยาขึ้นมาก็คือปั๊มจากแกนกลางเนี่ย ไปสู่สำลีก็คือจะให้สำลีซับ ไปครับผม ไม่เหมือนกับหยดสูบนะกึ่งเป็นกึ่งหยดสูบมั้งถ้าเขาเรียกกันผมอันนี้ผมไม่แน่ใจ โอเคประมาณนี้อุปกรณ์ในกล่อง อ่ะมาดูที่พระเอกของงานกัน อ่ะอีกอย่างหนึ่งลืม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  นี่สติกเกอร์ที่เขาให้มา นี่เผื่อไว้แปะโน้ตบุ๊กแปะรถแปะอะไร งานค่อนข้างดี อ่า user manual ครับผม เดี๋ยวของงานออกมาจะได้ง่ายอ่า มีทุกภาษาครับมีเกือบทุกภาษามีหลายภาษาหลักๆเลยเนี่ย ยกเว้นภาษาไทยครับ มาดูตัวพระเอกของงาน อยู่ในบล็อกแท่นอย่างดี นี่ งานสวยมากครับ ของโคลนก็มีนะสำหรับคนที่แบบ จับต้องของแท้ไม่ได้นี่ก็ตัวของโคลนไม่ได้น่าเกลียดนะไม่ได้ว่าของเขาไม่ดีนะแต่ว่าเนี่ยตัวงานแท้งานค่อนข้างละเอียดตัวตรงนี้จะเป็นปั๊มมาเลยน่าจะเป็นปั๊มนะหรือไม่แน่ใจว่า ซี เอ็น ซี หรือปั๊ม แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เหมือนสลัก ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยถ้าเป็นของโคลนเนี่ยจะเป็น สกรีนปกติตัวนี้เหมือนจะยิงทรายมาแบบงานแบบ สวยเลยล่ะครับ มาดูข้างล่าง ซี อี ครับผม Dead Rabbit v สอง อาร์ ดี เอ จากแบรนด์ Hairwave พัดมาดูถอดชิ้นส่วนดูกัน นี่เราผมชอบอีกอย่างหนึ่ง โอลิงตรงดิบ ตัวนี้แยกส่วนออกมาได้นะครับ นี่เป็นฐานรองถ้าที่ผมเดานะจะเป็นฐานรองกันแบบกันร้อนนะกันร้อนชั้นหนึ่ง เอ จี พัดเนี่ยแต่ฝั่งนี้ก็จะเขียนว่า Hair Wave เห็นไหม Hair Wave อ่า ปึ๊บ รูลมจะมีสองขนาดครับผมนี่ก็จะมีจะเป็นรังผึ้งแล้วก็ อีกรูนึงก็คือจะเป็นแบบโล่งเลย ตัว ตัว เนี่ยตัวรูโล่งเนี่ยไม่ใช่ยิงตรงนะมันจะยิงเฉียงเฉียงเข้าตรงลวดนะ ตัวเนี้ย มาแกะดูกัน นี่ เห็นไหมมันจะยิงเฉียงเฉียงลงไปที่ลวด งานข้างในค่อนข้างดีไม่คมเลยนะ งานดีเลยไม่มีคม แล้วก็ตัวเสานี่ตัวแกนหลัก ของโคนเนี่ยเท่าที่ผมเดาตรงเนี้ยเคยที่เคยเห็นนะไม่ใช่เดาตรงเนี้ยจะ แท่นเนี่ยจะไม่เหมือนหูกระต่ายเนี่ยอันนี้มันจะเหมือนหูกระต่ายเฉียงออกแต่ว่าถ้าเป็นของโคนเนี่ยมันจะยิงตรงมาเลยแล้วก็ตัวเขี้ยวตรงเนี้ยคอที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยจะไปอยู่ฝั่งน็อตซึ่งเวลามาอยู่ฝั่งน็อตแล้วเนี่ยเวลาใส่สำลีอ่ะสำลีเราจะใส่ตรงเนี้ยฝั่งตรงข้ามกันนี่ เหมือนบวกกับลบนะประมาณนี้ เวลาใส่สำลีเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นเหมือนคอมาลองกันสำลีปิ้นแต่ของโคนเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้ซึ่งเวลาใส่สำลีแล้วมันก็จะปิ้นออกแต่ที่เหลือขึ้นอยู่การใส่สำลีของแต่ละคนนะว่ามันจะหนาบางแค่ไหน นี่ประมาณนี้อ่ะเราไปโมกันเลยวิธีการโมจะเป็นยังไง ลวดที่ผมใช้วันนี้ เป็นลวดทวิตนะที่เห็นเพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆเรียกกันนะ จะเป็นแกนเดี่ยวเนี่ยแล้วก็พันเป็นเกี้ยวอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันหรือมาบอกกันได้นะครับเห็นไหมกล้องโฟกัสหรือเปล่านี่ จะเป็นตัวอย่างเงี้ย มาเรามาเมื่อเริ่มโมกันเลยนะจ๊ะ ห่างพอๆกันหรือยังเนาะ โอเค โอเคผมได้ประมาณนี้แล้วกันนะอ่านี่ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วน ตัวเครื่องบุหรี่ไฟฟ้าที่ผมจะมาใช้ เบิร์นลวดในวันนี้คือฮันย่าอันนี้ค่อยมาติดตามกันที่หลังถ้าเพื่อนๆอยากดูรีวิวของตัวนี้อะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับผมอ่าใส่ไปเลย อ่านี่จะประมาณนี้เห็นไหมเดี๋ยวเท่ากันละ อืมโอเคที่เหลือเราให้ลวดเย็นนะครับผม เราให้ลวดเย็นแล้วสำลีที่ผมจะมาใช้ในวันนี้คือ เบคอนนะครับผมคัตตอนเบคอน อันเนี้ยความหนาบาง มันต้องวัดยังไง อันเนี้ยผมว่าขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะแต่ผมเป็นไม่ได้คือแบบเวลาใส่ให้มันฟิตฟิตนิ่งๆอย่าให้มันแบบแน่นจนเกินไปเลยหรือว่าบางจนเกินไปครับการสำลีไหมครับผมเดี๋ยวผมลองแบ่งครึ่งดูกัน แบ่งตัวละครึ่ง ผม พันพันถ้าพันคุ้นๆนะครับเนี่ย <laughs> อ่านี่ประมาณนี้ โอเค พัดให้เย็นพัดให้เย็นพัดให้เย็น นิ้วแตะๆดูก็ได้แต่ค่อยๆแตะนะครับกันลวดเคลื่อน ประมาณนี้คิดว่าได้ละ ส่วนใครที่ใส่สำลีแล้วรู้สึกยากพันปลายนิดหนึ่งนะครับพันปลายให้มันแหลมๆเนี่ยฮะเหมือนเราจะ ใส่ เข็มเอาได้ร้อยกับเข็มเนี่ยใส่ประมาณนี้แล้วก็ใส่ แล้วก็หมุนม้วนนิดนึงให้มันค่อยๆเข้าไปค่อยๆเข้าไปเนี่ยเห็นไหมเข้าละอ่าแล้วค่อยคีออกแล้วก็ค่อยดึง แล้วก็ฝั่งนี้ก็พยายามย้ำๆหน่อยนี่ย้ำๆนิดนึง ประมาณนี้ ใส่เข้าไปพอสมควรนะครับผมแล้วก็กลางออกถ้าใครรู้สึกเสียดายเนี่ยตัดฝั่งนี้แล้วก็ไปใส่ฝั่งนี้ก็ได้ แต่ของผมตะเกียรู้สึกว่าแบ่งมาเท่ากันพอดีนี่ เท่ากันไหมเนาะ เท่ากันอยู่เท่ากันอยู่พอได้อยู่ ประมาณนี้เอาม้วนครับผม คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันเริ่ม การรีวิวแล้วก็การไอ้นี่ไปในตัวเลย ไม่ได้ทำมาให้พี่ๆน้องๆดูทำแบบเรียลไทม์เลยเผื่อมีข้อผิดพลาดอุบัติเหตุขึ้นมา จะได้เห็นกันไปเลยว่ามันต้องแก้ตรงไหนต้องทำยังไงนะ อ่ะประมาณนี้ครับผมนี่จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ตัดสำลี ตัดระยะเนี่ยวัดให้พอจุ่มลงไปถึงพื้นตัวก้นมันนะครับผมเนี่ยก็คือวางลงไปปุ๊บอ่ะอยู่ประมาณนี้เหลือประมาณนิดหน่อยก็ได้ครับผม ตัดตัดสองฝั่งให้เท่ากัน หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งนะ เนี่ยจับมัน ขึ้นมาอย่างนี้ ปึ๊บฝั่งหนึ่งรู้สึกได้แล้วอยากให้เท่ากันจริงๆนี่ จับสองฝั่งขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมมันจะเท่ากันเงี้ย เราก็ตัดฝั่งนี้ ตัดให้ดู สำลีถ้ามันเหลือเก็บไปใช้ก็ได้นะลวดเดี่ยวยังพอใช้ได้อยู่ตรงนี้ อ่าเรามาดูอ่าเห็นไหม แทบจะเสมอกันเลย เห็นไหมแทบจะเสมอกันเลย ปึ๊บเนี่ยเสมอแล้วทำไงต่ออ่ะเขี่ยเขี่ยออกมา เขี่ยเขี่ยทำให้ฟูฟู ทำให้ฟูหรือทำส่วนเกินรู้สึกที่ว่าแบบรู้สึกหนาไปหรือบางไปเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะ เขี่ยออกมา จัดระเบียบให้เรียบร้อย อ่าส่วนเกินมาก็เอามือลูบ มือลูบส่วนเกินออกมาเลย อ่ะของผมว่าประมาณนี้กำลังดี ส่วนวิธีเก็บขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะ แต่ผมแนะนำจับตรงกลางหักแล้วก็หย่อนเข้าไปประมาณนี้นี่ ค่อยๆดันให้ปลายทิ้งลงไปไม่นั้นน่ะมันจะหักกลางแล้วน้ำยามันจะไปจุกอยู่ตรงไอ้ที่มันหักกลางตรงที่มันหนาๆ ค่อยๆหัก หักเสร็จแล้วก็ค่อยๆเขี่ยไปเนี่ยเห็นไหม จัดให้สวยจัดให้เรียบร้อย ประมาณนี้เห็นไหมจะได้ประมาณนี้กำลังดีสำหรับผมนะเดี๋ยวเพื่อนๆทำได้ดีกว่านี้ก็ลองมาอวดกันในคอมเมนต์ดูเดี๋ยวอนาคตผมอาจจะเปิดเพจเอามานั่งพูดคุยกันเนาะ นี่นี่นี่อ่าของผมจะได้ประมาณนี้นะ โอเคแล้วก็น้ำยาที่ผมใช้วันนี้เหมือนเดิมครับบินใจองุ่น เหมือนเดิมนี่ดิกหก พี จี วี จี สามสิบ เจ็ดสิบครับผม เขย่าหน่อยมีการใช้งานมาแล้วเขย่าหน่อยให้น้ำยามันทั่วถึงกัน ปึ๊บ หยด น้ำยาลงที่ลวดได้เลยนี่ที่ลวดนี่ที่ลวดที่ลวดลงที่ลวดเยอะๆครับ อ่าแล้วก็ค่อยดูว่าการไหลเนี่ย สำลีซับสำลีซับน้ำยาแค่ไหนอ่าแล้วก็ค่อยๆแต้มที่สำลีต่อ ค่อยๆแต้มค่อยๆแต้ม ค่อยๆแต้มให้มันซึมค่อยๆซึมไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับตรงนี้ การสำลีไหม้ด้วยครับ ส่วนใหญ่จะเกิดปัญหากันเนี่ย ตรงที่ว่าเนี่ยพอน้ำยามันไปไม่ทั่วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไปกดเบิร์นก่อนเนี่ยสำลีไหม้ก่อนแน่ครับอยู่ได้ไม่นาน แต่พวกนี้ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับการสูบของแต่ละคนนะว่าแบบสูบถี่สูบ ไม่ถี่ขนาดไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนบางวันบางอย่างผมเนี่ยแต่ก่อนนะสูบอย่างถี่เลยหยดสูบหยดสูบมาเปลี่ยนวันเปลี่ยนวันละครั้งเลยก็ได้ครับผม เพื่ออรรถรสที่แบบ เต็มมากขึ้นนะครับผมได้รสได้กลิ่นมากขึ้นนะ แต้มไปให้ชุ่มให้ชุ่มตรงไหนที่ยังขาวๆอยู่ก็แต้มเข้าไปครับผม แล้วก็ไฟที่ใช้ไฟที่ใช้ผมแนะนำเริ่มเริ่มจากน้อยๆก่อนวอร์มสำลี ผมแนะนำที่ ยี่สิบแบบ ยี่สิบ ประมาณนี้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นกันไหมเนี่ย ที่ยี่สิบวัตต์นะประมาณนี้อ่า อ่าเดี๋ยวมาดูค่าโอห์มมันเห็นไหมอ่ะ ตัวเนี้ยค่าโอห์มที่มันได้คือ ศูนย์จุดหนึ่งแปด น่าจะเห็นกันอยู่อ่าเนี่ย มันอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด มันจะอยู่ประมาณเนี้ยแต่ความจริงแล้วเนี่ยตัวเนี้ยรองรับไฟได้เยอะอ่าเดี๋ยวมาดูไล่ดูเนี่ย กดขวากดพอให้ควันขึ้นเนี่ยแล้วก็ปล่อยแล้วก็เพิ่มวัตต์ไปทีละห้าทีละสิบก็ได้ครับแล้วแต่คนนะ ค่อยๆมาละ แล้วก็ปล่อยสักพักหนึ่ง ค่อยๆมาละค่อยๆมาละ รู้สึกว่าสำลีขาวเนี่ยถ้ารู้สึกว่าสำลีขาวตัวสำลีซับน้ำยาไม่ถนัดเราก็ช่วยแต้มมันเพิ่มเข้าไปนะ แต้มมันเพิ่มเข้าไปกันสำลีไหม้ก่อน นี่ไฟสี่สิบเองแล้วเนี่ย เริ่มมาแล้วอ่ะต่อไปไฟห้าสิบ ห้าสิบห้าไปเลยแล้วกัน อืม อย่างลั่นอย่างลั่นอย่างลั่นไม่พอถ้าลั่นไม่พอก็เพิ่มเข้าไปครับอ่ะหกสิบ อ่าเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเห็นไหม ค่อยๆมาค่อยๆมา อ่ารู้สึกว่าแบบ สำลีเริ่มขาวซับน้ำยาไม่ทันนะช่วยมันเติมเข้าไปครับผม ตัวนี้ผมว่าน่าจะรับไฟได้ถึง แปดสิบเก้าสิบ วัตต์เลยแหละ ลวดตัวนี้นะ แต่ตัวอะตอมผมว่าแบบ แน่นๆอยู่แล้ว นี่ลั่นๆเลยครับเห็นนะ ลั่นๆนุ่มๆเลยครับผม เพิ่มน้ำยาเข้าไปมาเรามาลองสูบกันดูนะครับผม เริ่มการประกอบปุ๊บ ตัวเนี้ยจะมีฐานและข้างในมันก็จะมีเขี้ยวอยู่เราสามารถเนี่ย ยัดเข้าไปเนี่ยแล้วก็หมุนหา เห็นไหมอ่าเนี่ยแล้วมันก็จะสนิทอย่างนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวเราเรามาลองแบบ กึ่งอันๆดูก่อนแบบรังผึ้งนี่นะครับผมประกอบเข้าไป จะได้ประมาณนี้อ่าเรามาลองสูบแบบรังผึ้งดูก่อนว่าเป็นยังไง อ่าเดี๋ยวผมขอเพิ่มไฟเป็นแปดสิบดีกว่าเพื่อความชัวร์จะได้ลั่นๆหน่อย มาเริ่มสูบกันเลยนะครับผม ฟังเสียงฟังเสียงกัน รีดกลิ่นรีดกลิ่นรีดรสชาติได้ดีสำหรับรูรังผึ้งนะเนี่ยสำหรับโมรังผึ้งเนี่ยตัวนี้สำหรับ รีดกลิ่นได้ดีเลยรีดกลิ่นรีดรสชาติได้ดี มาชัดอยู่มาชัดอยู่ สำหรับ Dead Rabbit V สอง นะ ขออีกทีหนึ่งนะครับผม ชัดเจนชัดเจน ชัดชัดมากเลยครับ อ่ะ อ่ะเรามาลองแบบโล่งๆสำหรับสายควันกันนะนี่โล่งๆเลยโล่งๆไฟแปดสิบเท่าเดิมนะครับผมแล้วลองลากกันดู โล่งมาก สำหรับคนชอบ feel โล่งๆนะมาเต็มเมื่อกี้ ลมอาจจะแรงมาหน่อยครับแอร์ลงหัวพอดี อ่ะเรามาลอง ลองปรับรูลมดูกึ่งอั้นกึ่งโล่งอ่ะ ปรับสัก ปิดรูลมสักครึ่งหนึ่งเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมอ่ะปิดรูลมสักครึ่งหนึ่งรูลมรังผึ้งนะ ยิ่งปิดรูลมยิ่งรีดกลิ่นรีดรสชาติได้ชัดขึ้นครับผม สำหรับสายรสชาตินะ ปิดรูลมกึ่งอั้นมันถามว่าอั้นขนาดนั้นมันก็ไม่ได้อั้นจนแบบว่า สูบไม่ขึ้นแบบ pod mod หรือแบบ feel บุหรี่จริงเลยนะแต่มันแบบถ้าคนเลือกสูบได้เนี่ยมันสามารถเลือกสูบแบบ อั้นก็ได้โล่งก็ได้แหละผมลอง อ่ะนี่เปิดอย่างละเปิดอย่างละนิดอย่างละเปอร์เซ็นต์อย่างละห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณนี้นะทั้งรูทั้งรังผึ้งทั้ง ตัวแบบโล่งนะ อือหือ ดี ไม่ว่าเปิดขนาดไหนหรือเปิดยังไงเนี่ยเราสามารถหา feel สูบของเราได้เลยแล้วแต่ว่าเราชอบเลย เป็นอะตอมที่แบบ ผมว่าติดตลาดในไทยไม่แปลกเลยเนี่ยที่ขายดีในไทยเนี่ยไม่ว่าทั้งงานโคนทั้งงานแท้เนี่ยแต่งานแท้มันจะละเอียดกว่าถ้าสำหรับพี่ๆน้องๆที่งบไม่ถึงอ่ะเล่นงานโคนก็ได้นะถ้าที่ผมเคยลองมาก็ ไม่ได้น่าเกลียดแต่ว่าเรื่องการจ่ายไฟของแท้เนี่ยผมว่าค่อนข้างละเอียดกว่าหรือขึ้นอยู่กับตัว ตัวดันไฟด้วยเนี่ยก็คือตัวกล่องของมันเนี่ยถ้าตัวดันไฟดีก็อาจจะช่วยให้แบบดันไฟดีขึ้นแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยผมว่าของแท้เนี่ย มันจ่ายไฟค่อนข้างละเอียดกว่านะเท่าที่เคยลองมาอ่ะ ขออีกทีแบบ รังผึ้งนะรีดรสรีดกลิ่นนะอีกทีก่อนจากลากันนะลากยาวๆดูว่าควันจะท่วมแค่ไหนนะครับผม สุดยอด ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับอยากให้เพื่อนๆลองหามาลองเล่นกันดูนะ เป็นไปได้ก็หางานแท้มาเล่นดู ไม่น่าเกลียดเลยครับผม อ่ะส่วนเนี่ยถ้าเพื่อนๆถามมาเนี่ยอีกทีนึงก่อน ปึ๊บ อ่ะเวลาเติมเนี่ยเราเปิดแค่ฝาบนก็พออ่ะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยน้ำยาหมดไปน้ำยาหมดแล้วเนี่ยเปิดฝาบนเนี่ยเห็นไหม เราไม่ต้องกลัวแล้วว่ามันจะเยิ้มออกข้างหรืออะไรเนี่ยปึ๊บเนี่ยเปิดฝามาปุ๊บเนี่ยหย่อนจากข้างบนเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยเพิ่มน้ำยาเข้าไปครับผม เพิ่มน้ำยาเข้าไปปิดฝาได้เลยเนี่ยเห็นไหมเราไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะหกเลอะเทอะเละเทะเนี่ยครับผม อ๋อตะกี้ลืมตัวกล่องถ้าถอดเนี่ยขั้วมันไม่แตะแล้วไปแตะใหม่มันจะหาค่าโอห์มใหม่ มันจะ reset ใหม่ อ่าแปดสิบเหมือนเดิมครับผม เนี่ยลั่นๆพุพะพุพะ สุดยอดครับ อ่ะ วันนี้ ก่อนจากลาฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับผม ถ้ามันเป็นประโยชน์ แล้วก็ถ้าอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับผม นี่ งานสวยๆให้ชมกันอีกทีนึง งานไหมสวยจริงเนี่ยผมชอบมากเลย งานของแท้ชอบตรงเนี่ยงานที่มันแบบ ละเอียดละเอียดเนี่ยฮะ สวยจริง สวยจริง เปิดมา วางก่อน ถ้ายังไงก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งครับผมกด Subscribe กดติดตามด้วยครับ จะได้ไม่พลาดการรีวิวของผม Eing Vapes ครับผม ถ้ายังไงวันนี้ขอจากลาไปก่อนและตอนต่อไปจะมาเป็นอะไรงี้ค่อยมาติดตามดูอีกทีครับผม ถ้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ ถ้าติดขัดอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้อยากให้เพิ่มแสงลดแสงเพิ่มเสียงลดเสียง หรืออยาก ให้ลดไฟเพิ่มไฟอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะ วันนี้ผม Eing Vapes ลาไปก่อนครับผมรีวิวจากผู้บริโภคครับผม สวัสดีครับผม